Spring Date วันที่ตรวจเช็ค วันเดือนปี เวลา 10 AM 10 นาฬิกา อุ้ยน้องมา เวลา 4 PM
นั่นเกรซใช่ไหมที่เห็นเกรซเลย
ว้า
ตอนนั้นผมยาวๆใช่ไหม
อ้า
อยู่กับ
ทำแบบนี้สิ
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่กับเมย์ใช่ไหม
จมน้ำสิ
ใครคะ
นั่นน่ะ
ตัวดำๆเหรอคะ
อยู่ที่อยู่ขี่จักรยานอยู่ชื่ออะไร
คุณพ่อ
ตัวดำๆเหรอคะ อ๋อ คนนั้นชื่อพี่ชมพู่อยู่กับเมย์
เป็นพี่น้องกันเหรอ
คุณพ่อทำอะไรอ่ะ พ่อหนาวมา มา
อะไรครับ
นอนแล้วนอนแล้ว
หนาวแล้วเหรอลูก
อ้าว
Panwa หนาวไหมครับ
พี่เก ด มาจริงแล้วเนี่ย พี่เกด อ๋อ คนนี้อยู่โรงเรียนเก่ากับหนูค่ะ
Panwa ครับ
พี่เกดอายุเท่าไหร่
อ๋อแปด
เดี๋ยวตก
Panwa ตกลูก
โอ้
อยู่โรงเรียนอะไรนะ
ตกจุ่มนะลูก
อัธมิตรค่ะหนูก็อยู่อัธมิตรตอนนั้นค่ะ ไปหาแล้ว
หนาวดีเย็นเจี๊ยบ
เดี๋ยวรอหนูไปหา
โอ้
หนูมีอาชีพค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไร
พี่เขาโดดน้ำนะลูกพุ่งเหลา มันไม่ทำอย่างนั้นนะลูก
มี